ข่าวด่วนข่าวด่วน วัฒนาเมืองสุข ศาลฎีกาพิพากษา จำคุก 99 ปี คดีทุจริตบ้านเอื้ออาทร เมื่อวันที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2563 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สนามหลวง นายวัฒนาเมืองสุข อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ยุครัฐบาลทักษิณ2 หรือสมาชิกพรรคเพื่อไทย พร้อมนางสาววีรดาเมืองสุข บุตรสาวของนายวัฒนา และทีมทนายความ เดินทางมารับฟังคำพิพากษา คดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทร ซึ่งมีนายวัฒนากับพวก เป็นจำเลยรวม 14 ราย ล่าสุดเวลา 14:10 น.ศาลฎีกา อ่านคำพิพากษา คดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทรเสร็จสิ้น โดยสั่งให้จำคุกนายวัฒนา จำเลยที่ 1 เป็นเวลา 99 ปี ตามกฎหมายให้จำคุกได้สูงสุด 50 ปี พร้อมจำคุกเสี่ยเปียง จำเลยที่ 4 เป็นเวลา 66 ปี ให้จำคุกได้สูงสุด 50 ปี จำคุกจำเลยที่ 5 เป็นเวลา 20 ปี จำเลยที่ 6 เป็นเวลา 44 ปี จำเลยที่ 7 เป็นเวลา 32 ปี ปรับจำเลยที่ 8 200,000 กว่าบาท และจำคุกนายอริสมัน จำเลยที่ 10 เป็นเวลา 4 ปี ยกฟ้องจำเลยที่ 2 3 9 11 14 จบข่าว ถ้าดูจนจบคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยด้วยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ